สวัสดีครับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ครับเบื้องบรรยากาศครับนี่เช้านี้อากาศเย็นๆเอาเอาร่มๆจังหน่อยครับแต่ว่าฝนบ่ตกครับ เอาสวัสดีพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลด้วยครับเด้อ วันนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิมาทายราคาอัปเดตราคาเบื้องว่าสิ กล้วยราคากล้วยราคาวัวสิเป็นยังไงนะครับเอาก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ่าวสุริยานะครับเด้อไปครับไปเบิ่งนำกันครับผม ครับนี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่บรรยากาศนะครับมื้อนี้ ควายก็คึกคักจักน้อย คนก็เริ่มคึกคักนี่ครับ ตลาดบ่จืนครับนี่ นะครับไปเบื้องโตแหลกนะครับผมไปเบื้องโตแหลกจะข้านะครับผม นี่ครับควาย ยายสวัสดีครับผมยายเปิดเท่าไหรครับควายตัวนี้
เปิดที่ที่มา
เปิดสี่สิบห้า ท้องบ่เฮือจังไดหนอ
ท้องได้แปดเดือน
ท้องแปดเดือนเอาแสดงว่าเลี้ยงสองสามเดือนเนาะแต่กินน่องแน่นอนครับ เปิดราคาตอนเดียวก่อนครับผม สี่หมื่นเจ็ดครับควายตัวนี้ตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อดีครับควายแม่สูงเท่าไดใบวัดเบิ่งไปครับผม
เพราะว่าสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกนะครับ แข้งขาดีใส่ได้ครับควายตัวนี้เดี๋ยวย่างเบิ่งจักหน่อย นี่ครับ ท้องแปดเดือนนะครับควายแม่สาว สิ นี่ครับก้นดีก้นงามครับอ่างใหญ่ๆหนังหนาครับผม ก้นดี ง่ายขอฝากเบอร์จะค่าได้ง่าย ขอฝากเบอร์จักหน่อยนะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
สี่แปด
สี่แปดเอาขอบ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ พี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเพิ่นมานะครับเด้อโทษสาบ่ท่านนี่ครับควายตัวนี้งามแท้แน่นอนนะครับผม ต้นดีต้นงามท้องแปดเดือนครับผมเอาไปรุ่นเอาครับผม เอ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ได้มาจากโตครับผมนี่
สองตัวครับ
แม่เฮาโพนี่ ผู้เบิด เท่าใดล่ะโตเท่าใดเนี่ย
สองหมื่นห้าพันห้า
เอ้าสองตัวติ
แม่นครับ
สองตัวสองหมื่นห้าพันห้า สองหมื่นห้าพันห้า ต่อรองก็ได้เนาะ สายเนื้อก็ได้สายเสียบสายเส้นก็ได้ นี่สองหมื่นห้าพันห้า ต่อรองได้เนาะ ถืออกถือใจใส่ซาเล่งไปโหลดเห็นบ่เออนี่ครับ โอ้ย
ไม่หลายไปในดอกมันลงมองเอาแล้ว
มันมันเบิดมองสิเอาแล้วเนาะ อืมเอาจังไหนก็ได้คือเก่า ยายฝากเบอร์พี่น้องนี่ยาย ศูนย์แปดสี่ แปดหกหก เก้าสองศูนย์ศูนย์จากยายนะครับผม เอาเจ้าเก้าเจ้าเดือมตัวเนาะครับผมเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งโซกันมาเด้อ ครับผมพี่น้องทนจิตทนใจโตมาเด้อบ่าวสุริยะกับของเสียคุ้ย เออเอาครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือ บ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวเราไปเบื้องอีกจักน้อยนะครับผมเราไปเบื้องจักน้อย ไอ้สวัสดีไอ้ คือยังแขนดีเด็ดโพที่นี่ เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้า พ่อใหญ่เนาะ
กล้วยปีกัว
ผู้ ห้วยปีกัว โอ้แขน บก
ลูกบักท่องลูกบักท่องแท้
ลูกท้องแท้ บกขาดน้ำบกขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
บัวครับบัว
โอ้ยข้อไหม
กำลังอวด
เป็นแต่ไปเป็นพอบอกพอพันเนาะพอผสมไหมนี่ไหม ลูกบักท้องแท้วะติ โอ้งามตัวเนาะเนื้อหนังไหมเปิดสองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันราคานี่ก็สิต่อรองกันได้เนาะ
ได้ครับได้ได้ได้ต่อได้หลาย
ต่อรองกันได้ครับกล้วยตัวนี้ ต่อได้หลาย ถืออกถือใจไปส่งพี่ให้พร้อมเนาะ
ครับผม
เออราคานี่ไปส่งเลยเนาะ
ส่งพร้อมเลยครับ
แม่นแม่นมาต่อจังน้อยก็ไปส่งคือเก่า
ส่งคือเราครับส่ง
ส่งคือเก่ากล้วยปีกัวมาติ กล้วยปีกัวนี่กล้วยปีกัวครับพี่น้องลูกท้องแท้ ไอ้ฝากเบอร์พี่น้องซะพ่อเจโทรมาหาเจ้าตัว
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
เจ็ดศูนย์ห้าสี่
เจ็ดศูนย์ห้าสี่จากง่ายยังครับผม
จากเอว่าปีครับ
เอาเจ้าเก้าด้วยเนาะ
ครับผม
ปากเป็นเงินหลินเป็นทองได้เด้อเงินไหลน้องเต็มกระเป๋าเจ้าอัญญะลอยล้านพันล้านได้เด้อสวัสดีครับส่งส่งกันมันครับผมเอาพี่น้องสนใจสนใจโทรมาเด้อโทรมาทราบว่าได้ฮอดเวียดนามนี่บ่เออเอา ช่วงระยะนี้ก็ ราคาควายก็กำลังสิขยับเนาะครับ
สูงครับเอาไป
นี่ครับ อีพอหวัดดีพอได้มาจากโตมาเนี่ย
ได้มาสอง
แม่เฮาผูแล้วเนี่ย
ปูเนี่ยตัวนี้
ผู โต โอ้ อีพอพ่อหูว่าลูกตัวไหนพ่อพอ
เออว่าเก้าเจริญ
โอ้เก่าเจริญ เครือโยพอกะโหลกใหญ่เขาออกดีเป็นตะกินหญ้าดีเนาะ
โอ้กากเพิด
อันโมนี่ใหญ่ขึ้นมาบ่ได้ดิตัวแม่เผือบ่ได้เนาะพอเนาะ
เผื่อบ่ได้
เผือบ่ได้อืม
เริ่มสิทับได้แล้ว
แม่นก็สิประมาณปีกว่ากันเนาะ
ปีกว่า
ปีกว่านี่ลูกเก่าเจริญตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวใส่ได้เนาะพอเนาะ
ครับได้ได้
อ่าปากก็เป็นตะกินหญ้าดีแล้วยายบางยางบางทางก้นทางสะโพกจังน้อยก่อน นี่ โอ้ก้นดีเนาะพอเนาะเอ๊ะพอเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ได้สอง
เท่าไหร่กว่า สองหมื่นสาม หรือสองหมื่น
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม เออต่อรองกันได้เนาะพอเนาะ นี่ลำคอใหญ่ๆไหลตรงแข้งขาดี สูงประมาณร้อยร้อยยิบหาหอดบ่พอ ประมาณนั้นเนาะ ครับผม นั่นติควายแม่ เปิดเท่าไหร่คุณแม่ ควายแม่ไอ้แม่ สองหมื่นสามก็กัน นี่ควายแม่ โอ้งามตัวเนาะ ร้อย ร้อยกว่าคือกันร้อยสูงร้อยประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด นี่ ตาแต้มแจ่มจ้ำติดผีเสื้อพอดี ราคาเปิดไปสองหมื่นสามเนาะสองหมื่นสามต่อรองกันได้ แม่ฝากเบอร์ซะพนที่ได้โทรมาหาตัว
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
แปดสองศูนย์ศูนย์
แปดสองศูนย์ศูนย์จากคุณแม่ยังครับผม เอาคุณแม่รับด่วนเจ้าเก้าตัวแม่เนาะเอาสวัสดีพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องสนจิตสนใจฝากโทรมาเด้อขันโทรทราบไปอาลาดนี่ไหมเนาะครับผมบรรยากาศครับน้าไอ้สวัสดีครับผม ได้มาจากโตมานี่ โอ้ย ผูเหรอแม่ โอ้มาเป็นตาหักเห็นนอนนี่แม่หน้าตาดีหน้าตาหวานตากระแต้มปากดีงามอ่องข้อตีนเล็บใส่ได้ครับกล้วยตัวนี้ ขาดน้ำเลี้ยงนิดหนึ่งเนาะเอาไปเขาเอาเอาไปใส่เอาบ่ยากดอกหญ้าช่วงระยะนี้กำลังถือฝนไหมเนาะ เปิดเท่าไหร่เนี่ยไอ้
เปิดไว้พื้นหา
หมื่นห้า ห้วยพระท่านพ่อปีเนาะ นี่หมื่นห้า สูงประมาณจักเท่าไหร่ครับ ฮอดร้อย ฮะ ร้อยสิบแปดเนาะ นี่งาม ส่งดีส่งงามอยู่ควายตัวนี้ไข่มันเฮาเอาไปใส่น้ำเลี้ยงไปใส่หญ้าใส่เฟี้ยงนี่ข้าวเดียวเนาะ ว่ามันตึบขึ้นมาดินี่เพราะว่าเข้าโค้งมันไห้เนาะ แข้งขาดีลำคอก็ใส่ได้อยู่นี่ มันคือยังไปทางสร้างอุดรเนาะไข่ค่ายเนาะ ไข่ค่ายเอาค่ายเนี่ยก็ว่าหลดเอา เปิดไว้ที่ราคา หมื่นห้าพันต่อรองกันได้ นี่ครับ เอาฝากเบอร์ซะไอ้พอดีได้โทรมาหาเฮาตัว
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
แปดห้าหนึ่งสาม
แปดห้าหนึ่งสามจากเนี้ยไอ้ยังครับผม
ตากาฬสินธุ์ครับ
เอาเจ้าเก้าคือเก้าแล้วเนาะเอาสวัสดีนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสุขโขกันหมานเด้อปากเป็นเงินหลินเป็นทองเด้อลอยล้านพันล้านใส่กระเป๋าเจ้าเต็มถุงอาญาได้เด้อครับผมมันนี่ก็รอคือเก้าล่ะเอาสวัสดีครับผม ได้มาจากโตมานี่ โอ้จักโตก็
เจ็ดโต
เจ็ดโตเหลือจักโตบ่นี่ โอ้เหลือหกเดี๋ยวว่าเหลือเจ็ดคือเก่าเด้อ มันสิได้ขายอยู่ดอกมือนี่
จ้าแล้วหก
เออแม่สาวน้อยเนาะ เปิดเท่าไหร่ครับผม
หมื่นหนึ่งพันจ้ะ
หมื่นหนึ่งพัน ราคากับต่อรองก็ได้พร้อม
ได้ค่ะได้
นั่นว่าว่าท่านโดนเพิ่นมาต่อแล้วบ่ดิ
มาเข่ากองน้ำ
โอ้เขากล้องน้ำว่าติคนโลภรอเนาะเออหมื่นหนึ่งพันเอาตัวนี้เท่าไหร่ครับถามเลยนี่
ตอนนี้หมื่นสองจ้ะ
นี่หมื่นสอง อันนี้ตัวนี้หมื่นสอง
อันนี้ตัวเมียแล้วตัวผู้
โอ้ที่ตัวผู้ตัวผู้นี่หมื่นสองพันตัวเมียนี่หมื่นหนึ่งพันเออราคาบ่แพง
แม่ลูกก็มีจ้ะแม่ลูก
โอ้แม่ลูกอันนี้แม่ลูกนี่หมื่นห้า
หมื่นสาม
โอ้
ห้าหมื่นสาม
บ่าวสุริยะไปแถมให้สองพัน
หมื่นสามกับพ่อแล้ว
หมื่นสามหมื่นสามพันต่อรองกันได้ลูกผู้กับลูกแม่ล่ะนี่
จ้าลูกผู้
เอาพี่น้องทดจิตทดใจฝากโทรมาได้ใช้อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
โอ้ยกไก่เนาะเอาซ้ำนี่แหละก้อนเนาะ เอาฝากเบอร์ซะพี่น้องพอสิได้โทรมาหา
สาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหกแปด
หกหกแปด
เก้าหนึ่งหนึ่งสามจ้ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งสามมันจากไสครับผม
ห้อยสักเมื่อว่าปี
ห้อยสักเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะร่ำรวยเงินทองไหลน่องเขามาเต็มถุงร้อยล้านพันล้านเด้อสวัสดีครับผมโศกโศกมันหมานครับอ่าพี่น้องสนจิตสนใจฝ้าโทรมาเด้อขันโทรมาซานี่ไปหอดเวียดนามอาดลาดนี่นี่ เดี๋ยวนี้มันยังคิดนี่ยินข่าวว่าทางซาอุสิมาซื้องัวซื้อกล้วยประเทศไทยอยู่พี่น้องเออราคาก็สิดีขึ้นมาเอาครับผมนี่ครับเอาสวัสดีลูกหลานสวัสดีครับ ได้มาจากตัวละมือนี่
มาตัวเดียวครับ
ตัวเดียวแม่เฮ้แม่เฮ้ปูนั่น
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เอาโอ้หน้าตาหวานเนาะโอ้ใครเป็นคนคอยรู้เบิดมือดินี่ขนาดเนาะเอองามแม่ ตัวแม่น้อยสาวน้อยเพราะท่านพ่อปีหัวตะเก็ดเดือนเหรอกล้วยตัวนี้ คือแปดเดือนกับบ่แน่เนาะ เปิดเท่าไดก็ครับผม
เดือนครับเจ็ดเดือน
เปิดเท่าไดเจ็ดเดือนห้อง
เปิดสองหมื่นสามหา
สองหมื่นสามห้าร้อยเนาะครับกล้วยตัวนี้ก้นดีก้นงามสะโพกดีโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะนี่ไหม หางก็ดีเป็นพุ่มเป็นพ่วง ต่อร่องก็ได้มันไหว ต่อร่องก็ได้ สองหมื่นเท่าไดก็
สองหมื่นสามหาร้อยครับ
สองหมื่นสามแปดร้อย
หาร้อย
โอ้ห้าร้อย สงสัยเลยสิมีแปดเนาะเออเอา
ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มติ ระวังเราได้อะลูกเบิ่มมีใบมีหลอดเนาะ ซื้อแล้วก็สิได้ทั้งใบทั้งหลอดไปได้ทั้งกล้วยงามไปกล้วยหน่อยตัวนี้เก็ดเดียนครับพี่น้องนี่ครับขนจับดีสะโพกดีก้นดีก้นงามพี่น้องกันสนจิตสนใจกล้วยตัวนี้ไปเลี้ยงหรือว่าอยากได้ไปเข่าฟาร์มเข่าคอกเนาะก็โทรศัพท์ติดต่อมาหาเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์เพิ่นให้เนาะครับอันเบอร์หยังก็ครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
ห้าสองหนึ่งเก้า
ห้าสองหนึ่งเก้าจากห้อยหยังครับผม
บอลครับ
เอาทางจังหวัด
ที่บอระบือครับ
เอาบอเลยเบือจังหวัดมหาสารคามเนาะเอาสวัสดีครับผมโศกโศกมันหมานเด้อมีเงินก็ได้ร้อยล้านพันล้านผู้ละ เออร่ำรวยเป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุขนะครับผม สวัสดีครับผมเนี่ยไอ้ได้มาจากตัวครับมันนี่ แม่เฮ้อผู้ละเนี่ย ตัวแม่เขางามตัวเนาะ สีโอ้อ่อนซ่อนเล็บนั่นไหม อ่อนซ่อนเล็บ สูงเท่าไรไอ้ได้วัดไว้
ร้อยสามสิบพวกขาด
ร้อยสามสิบบ่ขาดก้นดีก้นงามอยู่ครับก้นสวยสีเหลืองดอกสีดอกเหล่าย่างดีครับกล้วยตัวนี้ นี่ครับ บ่ขาดน้ำเลี้ยงกล้วยปีเศษๆเนาะหอดไป
ปีเศษๆนะครับ
ปีเศษๆนะครับกล้วยตัวนี้ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอือกบักพร้าวใหญ่ เอาดีกล้วยตัวนี้เปิดไปเท่าไรก็ไอ้
เปิดไว้เก้าเจ็ดครับ
เศร้าเจ็ด ก็หมายถึงว่าสองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
เศร้าเจ็ดต่อรองกันได้อีกพร้อมถืออกถือใจไปส่งฟรีให้พุ่นละเนาะ
แม่นครับผม
<coughs> ว่าแต่ได้ราคากัน แต่ว่าให้มาต่อเนาะ
ครับผม
ลูกของตัวใดของหัน
ลูกเป็นลูกของลูกเบิ้มครับ
ลูกของลูกเบิ่มเนาะอ่าควายตัวนี้ถือว่าดีพี่น้องทนจิตทนใจโทษทาเข้ามาเด้อควายตัวนี้บ่มันควายขี้ลายเด้อครับควายงามบ่มันงามธรรมดางามเติบเนาะ หน้าตากะโหลกโอ้หน้าหวานหน่อยเนาะ
ครับ
หน้าหวานดี ย่าอ้ายบัดนี้ฝากเบอร์พี่น้องถ้าเพิ่นสิได้โทรมาหา
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
แปดห้าหกหก
แปดห้าหกหกจากห้อยยังครับผม
มาแจ็คเลย
เอ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมส่งโซนมานะครับเด้อครับผม นี่ยังเขามาหาเนี่ยไอ้ยาไส้เขา
ทุกทางสามหมื่นไงวะ อ๋อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับได้มาจากตัวครับกล้วยมัน สามตัวแม่ลูกมันบ่ครับนี่ แม่ลูกคนนี้เปิดไปที่เท่าไหร่ครับผม สองหมื่นสอง แม่นบ่ สองหมื่นสองครับลูกแม่เขาลูกผู้นอน ลูกแม่ <laughs> บ่าวสุริยะเลี้ยวหาตั้งโดนลูกแม่ สองหมื่นสอง ราคาต่อรองกันได้เนาะราคาต่อรองกันได้ นี่ครับผู้ใดอยากได้ควายตัวนี้ไปเลี้ยงเขาคอกกับฟาร์มกินหญ้าอ่อนๆกินเฟี้ยงหอมๆพี่น้องก็โทรมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะที่ไปโทรถามเบอร์โทรให้นะครับ ใส่ได้ครับนี่ลูกนี่ก็สิไม่รู้ว่างลูกสามนะครับตัวนี้ ควายตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่ นี่ครับ ฝากเบอร์ให้พี่น้องถ้าพ้นที่ได้โทรมาหา ศูนย์ ศูนย์หกสี่
แปดสาม
ศูนย์
หกแปด
หกแปดสาม
ศูนย์สี่ศูนย์แปด
ศูนย์สี่ศูนย์แปดจากห้อยยังครับผม เอาสวัสดีครับผมส่งโซนมานะครับ ปากเป็นเงินหลินเป็นทองเด้อถ้ามาค้าขายก็ขอให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐีนะครับนี่พี่น้องสนใจสนใจขั้วตัวนี้โทรศัพท์ถักมาเด้อครับเด้อถักมาสาบ่ท่านนี่ครับผม คนหน้าผมยิ่งครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้
ได้มาจากตัวครับมัน
ได้มากับงัวสาม
โอ้สามควายดอนเท่าไหร่เนาะควายดอนไหม
สองหมื่นน้อยๆล่ะจ้ะ
จากเมืองเกาะ
สองหมื่นน้อยๆ
สองหมื่นน้อยๆสองหมื่นน้อยๆกับสองหมื่นสามสองหมื่นสี่เนาะ
สองหมื่นอาจจะสิบห้าร้อย
โอ้สองหมื่นห้า
สองหมื่นสิบสิบห้า
โอ้สองหมื่นสิบห้าร้อยบ้าสุริยะหูบ่ดีดิ
พันพันหาไหมจ้ะ
อ๋อครับสองหมื่นหนึ่งพันห้าเนาะ
จ้า
นี่ครับควายดอนตัวนี้แม่ติเป็นบ่
ตัวผู้จ้า
เอาตัวผู้เออตัวผู้ตัวนี้ ตัวผู้สองหมื่นสิบห้าร้อย ต่อรองกันได้เนาะครับเนาะต่อรองกันได้นี่พี่น้องสนจิตสนใจเสียไปเป็นพอบอกพอพันก็ได้หรือเสียเป็นสายเนื้อหรือว่าเสียไปเลี้ยงก็ได้คุ้มฝูงเนาะ
จ้า
ครับสองหมื่นสิบห้าร้อยตัวนี้เท่าไหร่ครับผมนี่
อันนี้แม่นางน้อย
แม่นางน้อย
อันนี้ก็หมื่นสิบสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย ลงแต่สิบห้าเนาะ ว่ามันงวดหนาซะบอกเฮาเนาะเออ หมื่นสิบห้าร้อยหมื่นสิบห้าร้อยนี่ครับ ถือว่าดีอยู่ครับอืมกล้วยตัวนี้ต่อรองกันได้เนาะ
จ้า
จำเบอร์จากของได้บ่
จำได้จ้า
เบอร์หยังครับผม
ศูนย์เก้าแปดหกแปดสองห้าแปดศูนย์สอง
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าแปดหกแปด
แปดหกแปด
สองห้า
สองห้า
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สองจากคุณแม่ยังครับผม
คุณแม่มาแต่พยัคฆ์
เอาจากพยัคฆ์เนาะร่ำรวยเศรษฐีชยามหาคุชยามหาเศรษฐีสวัสดีครับ
จ้า
โศกโศกมันหมานเด้อ ครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็สมใจปองร่ำรวยเงินทองครับผม